สวัสดีครับ ผมอาจารย์หนึ่งระฆังทอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันพนิดาจำประสิทธิ์ค่ะ กลับเข้าสู่รายการเก็บโงเ่เฮงรู้แล้วรวย ในวันศุกร์ที่ 13 พฤษภาคมค่ะ
รายการนี้ได้รับการสนับสนุน เครื่องใช้ไฟฟ้ามิซูชิต้า เครื่องดื่มหมีคอมมานโด สถานีบริการ PO Oil และครีมเสริมสวยความงามกระชับรูขุมขนและใบหน้าซาฮาน่า
ค่ะอาจารย์หนึ่งขาวันศุกร์ที่ 13 ด้วย วันนี้เป็นเลขของถ้าฝรั่งเนี่ยเขาจะถือทีนี้มันจะเกี่ยวกับตลาดหุ้นเราไหมคะ
ครับผม
มันจะมีผลกระทบอะไรไหมคะ
ตลาดการลงทุนในบ้านเราคือตลาดหุ้นก็คือในช่วงสัปดาห์หน้าก็คือวันศุกร์นี้คือวันสุดท้ายก็คือช่วงนี้ก็คือที่เราออกอากาศก็ ช่วงเย็นแล้วก็สัปดาห์หน้าคือวันจันทร์ก็วันจันทร์ก็ สัปดาห์หน้าถือว่า ดาวโคจรเข้าราศีธาตุน้ำ ไปเกาะกลุ่มกับพวก ดาวเสาร์และดาวอังคารดูจะไม่ค่อยจะสดใสเท่าไหร่ตลาดการลงทุนก็ให้ ระมัดระวังนิดนึงในการลงทุนเพราะว่า จะมีการเทขายเก็งกำไรช่วงทำกำไรระยะสั้นๆ ก็การแนะนำก็คือช่วงนี้ก็คือต้องรอนะครับรอเทกำไรกลับมาก่อนแล้วค่อยเข้าไปเก็บใหม่
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ทีนี้ เลข ของถ้าเป็นของฝรั่งเนี่ยเขาจะถือมากเลยเลขที่ 13 ทีนี้มันจะมีผลกระทบเกี่ยวกับภาวะธรรมชาติภาวะเศรษฐกิจภาวะธรรมชาติของเมืองไทยเราไหมคะ
ในเรื่องของตัวเลขดวงดาวก็คือเลข1กับเลข3มันถือว่าถ้าเกิดในลำหลักโหราศาสตร์ถือว่าเลข1นี่ดาวเป็นดาวคู่ศัตรูกันอยู่แล้วถือว่าในทางหลักโหราศาสตร์ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ถ้าแนะนำช่วงนี้ก็คือว่าถ้าเกิดวันนี้ก็คือวันศุกร์ก็ช่วงกลางคืนก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุบ้างแล้วกันเพราะว่าถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเรื่องของภาวะ การในเรื่องของดวงดาวนะครับแต่ในเรื่องของเลข13เนี่ยถ้าในทางฝรั่งถือว่าเขาไม่ค่อยถือกันเท่าไหร่แต่ว่าไม่ถือก็ไม่ใช่นะเพราะว่าถ้าเรื่องในเรื่องของนักบอลต่างประเทศเลข13เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยใส่กัน ถือว่าเป็นเลขเหมือน lucky number ถือว่าไม่ค่อยดีอ่ะ ก็ถือว่า ในเรื่องของเพราะว่าการลงทุนก็ถือว่า ไม่มีผลนะไม่มีผลแต่ก็ในสัปดาห์นี้ก็ต้องให้ระวังนิดนึงในเรื่องของการลงทุนเพราะว่าถือว่าไม่ดีนะฮะ
ไม่
ก็ไม่ดีเอามากๆก็ต้องให้ระวังเพราะว่าตลาดทางต่างประเทศ มันมีข่าวไม่ค่อยดีด้วย
อ๋อ
กับบ้านเราก็ถือว่า ยังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่
ต่างประเทศไม่ค่อยดี เจาะจงไหมคะว่าประเทศไหน
ประเทศไหนไม่ค่อยดีก็คือว่าถ้าเกิดราศีท่านนั้นก็คือทางตอนนี้ก็อยู่ไปทางยุโรปมากกว่าแล้วก็ทางเอเชียก็แถวทางจีนแล้วก็ทางญี่ปุ่นก็ต้องระวังข่าวสารทางด้านนั้นก็ มันทางดาวพุธโคจรราศีธาตุไฟมันอยู่ในทางทิศตะวันออกของประเทศไทยก็คือทางโซนนั้นก็คือทางประเทศญี่ปุ่นทางญี่ปุ่น ไต้หวันแล้วก็ประเทศจีนก็โซนนั้นถือว่าตลาดโซนนั้นก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามีดาวตอนนี้ก็คือมีดาวมฤตยูโคจรเกาะกลุ่ม ดาวอยู่กลุ่มนั้นอยู่ก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีแล้วก็ประกอบด้วยว่าดาวอาทิตย์เพิ่งโคจรจะย้ายราศีเข้าราศีธาตุดินพอดี ครับผม
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะแล้วพบกับภาคสองของเราค่ะ
ครับผม ของโหราศาสตร์เนี่ยเป็นช่วงที่เกี่ยวข้องกับคนไทยมานาน แล้วตัวผมเอง ผมคิดว่าผมเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยที่ใช้หลักการโหราศาสตร์ เป็นการชี้นำหรือแนะการลงทุนของตลาดหุ้นหรือตลาดเงินหรือตลาด ตราสารหนี้ใช้หลักการวิเคราะห์ทางด้านโหราศาสตร์
เข้ามาสู่ช่วง part ที่2ของเรานะคะค่ะก็จะมา ถามมุมมองของอาจารย์หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของ ตลาด Forex นะคะค่ะ อาจารย์หนึ่งคิดว่า ตลาดตอนนี้ตลาดของตลาดหุ้นของเราเนี่ยนะมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทีนี้อาจารย์หนึ่งคิดว่ามันจะเกี่ยวข้องมาถึงตลาดเงินของเราไหมคะ
ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คืออย่างที่บอกไปกับ คุณแอนว่า ตลาดบ้านเราก็คือตลาดหุ้นก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก็คือในช่วงภาวะก็คือ ถ้าเปรียบเทียบก็คืออยู่ช่วงไซด์เวย์ตอนนี้เรากลับมามุมมองเกี่ยวกับตลาดเงินตลาดเงินก็คือช่วงนี้ก็คือว่ามันปัจจัยเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่อง ตลาดทองคำ ตลาดน้ำมันมันก็เกี่ยวข้องด้วย ปัจจัยสำคัญคือปัจจัยทางเศรษฐกิจของโลกเป็นหลักในของโลกเป็นหลักก็คือเราจะดูอะไรบ้างตอนนี้ก็ต้องดูทางยุโรปทางอเมริกาซึ่งทางยุโรปทางอเมริกาช่วงระยะนี้ก็คือจะบอกได้เลยว่า ถือว่า ไม่ดี เพราะว่ามันภาวะมันเป็นกันทั่วโลก
เป็นกันทั่วโลกเลยติด
ใช่ครับผม
ผลเรื่องหายกันไปหมดเลย
ใช่แต่ถ้าเราดูในเรื่องของค่าเงินก็ช่วงนี้ก็มันจะช่วงว่าทาง คู่เงินทางพวกคู่เงินของทาง EU ก็คือยุโรปกับอเมริกาก็ตอนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านก็คือว่าช่วงสัปดาห์ที่แล้วก็คือทางยุโรปเนี่ยค่าเงินจะแข็ง ก็ทางโลกคือจะกราฟมันจะวิ่งขึ้นไปแต่สัปดาห์นี้ก็คือมันจะอ่อนค่าลงมานิดหนึ่งก็คือแต่ถามว่ามันยังอยู่แนวโน้มโมเมนตัมให้ไปทางทิศไหนก็คือไปทางแนวโน้มทางขึ้นอยู่แต่ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไปชนแนวต้านแล้วมันก็ขยับลงมาอยู่ดี นะครับผม
ค่ะท่านอาจารย์หนึ่งจะแนะนำท่านผู้ชมไหมคะว่าจะให้ลงทุนทางอะไรดีตอนนี้
ในช่วงนี้ก็คือการลงทุนเนี่ยช่วงนี้ก็คือต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการลงทุนในเรื่องคู่เงินนิดหนึ่งเพราะว่าในช่วงนี้ค่อนข้างจะเหวี่ยงแรงและช่วงสัปดาห์ก่อนรู้สึกว่าวันสิ้นเดือนที่ผ่านมา จะเป็นรู้สึกจะเป็นคู่ UJ ก็คือทางเจแปนค่าเงินเขาดิ่งลงมาเลย 4,000 กระจุดโอ้โหนักลงทุนนี่ แย่กันเป็นตามๆกัน
หงอยเหงา
เหงอยเหงาเพราะว่าพันจุดนี่คนตั้งตัวไม่ทันเพราะว่าการปรับเปลี่ยนของภาวะการลงทุนในของทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอ่อนแอมากพอสมควรทำให้ค่าเงินของเขาเนี่ยวูบวาบพอวูบวาบเสร็จปุ๊บคนที่มีเก็งกำไรเนี่ย ก็ยังดูที่ตลาดหุ้นลงมา600จุดของญี่ปุ่น
ค่ะ
ถือว่าลงแรงที่สุดในรอบปีนะ
อืม
เนี่ยนักลงทุนบ้านเราก็ต้องระวังและเพลินพอจบจากครั้งที่แล้วก็ตลาดก็ปิดทำการตอนนี้ ก็มาว่ากันใหม่
อาจารย์หนึ่ง ควรจะแนะนำไหมคะว่าจะซื้อทองเก็บไว้หรือว่าจะลงทุนไปทำปั๊มน้ำมันหรือจะทำยังไงดีช่วงนี้
ในช่วงระยะนี้ถ้าเกิดว่าในมุมมองว่าถ้าเกิดว่าจะลงทุนในช่วงของค่าเงินตอนนี้ก็ ต้องจับตามองอยู่แต่ถามว่า ถ้าเล่นถือยาวได้ไหมมันถือยาวได้แต่ถ้าเกิดเก็งกำไร ระยะสั้นได้ไหมก็ได้แต่ถามว่าใน ตัวอื่นที่จะทำเนี่ยผมไม่แนะนำเพราะช่วงนี้ก็คือในช่วงอันตราย
เก็บไม่ได้เลยนิดหน่อย
ครับผมก็เดี๋ยว ช่วง part หน้าเราก็มาดูท่านผู้โชคดีในรอบถัดไป
ก็มาที่ part ที่3ของเรานะคะเดี๋ยวเราจะตามท่านอาจารย์หนึ่งไป พบผู้โชคดีของเราที่ร่วมสนุกกับรายการเรานะคะคุณอรุณีค่ะ
สวัสดีครับรายการเก็บพุงวันนี้ก็ได้รับท่านผู้โชคดีที่สุ่มแรนดอมเข้าไปนะครับชื่อคุณอรุณีนะครับวันนี้ก็ได้มาดูฮวงจุ้ยและรับตรวจดวงชะตาสำหรับคุณอรุณีนะครับวันนี้ก็เชิญเลยนะครับ ครับผมสวัสดีครับคุณอรุณี
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ อาจารย์หนึ่ง
ครับผม
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับสำหรับ ที่กดไลค์ที่ผ่านมา
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นผู้โชคดี
นะครับก็สำหรับรายการเก็บเพลงวันนี้ก็ได้รับ ท่านผู้โชคดีวันนี้นะครับคุณอรุณีที่ได้แรนดอมสุ่ม ได้รับการตรวจดูชะตาแล้วก็ดูฮวงจุ้ยฟรีนะครับ สำหรับคุณอรุณีนะครับ จะสำหรับ ที่ผมดูทำเลของห้างนะครับก็ มันเพิ่งเปิดใหม่ มันก็อย่างที่ว่านะฮะมันต้องใช้เวลานิดนึง นะครับสำหรับทำเลถือว่าโอเคไหมถือว่าโอเค แต่ด้วยว่าเศรษฐกิจการลงทุนช่วงระยะนี้ก็อย่างที่ เรารู้กันอยู่นะครับว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สำหรับตามดูดวงชะตาที่ทางผมได้ ดูไว้นะฮะล่วงหน้า คุณอรุณีนะครับเป็นชาวราศีกันนะครับ ตอนนี้อายุก็53ปีกับ2เดือนตอนนี้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงและโยกย้าย ทำธุรกิจใหม่อะไรใหม่ หรือเปล่าครับ
ก็ย้ายจากที่พันทิพย์มาอยู่ที่พาราเดียม
เอาละครับ สำหรับ กิจการของคุณอรุณีในเรื่องของดวงชะตาที่ดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันจะสัมพันธ์กันก็คือว่าธุรกิจที่ทำอยู่ก็เป็นธุรกิจที่ทำเกี่ยวข้องกับไอทีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับผม ก็ถ้าดูตามพื้นดวงก็ถือว่า เป็นคนที่มี ลูกค้าที่ ดี หุ้นส่วนดี แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือ โยกย้ายที่อยู่อีกครั้งหนึ่ง ไม่ทราบว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือจะโยกย้ายที่ทำงานใหม่หรือเปล่าครับ
อ๋อมีในเร็วๆนี้จะมีเปิดอีกสาขาหนึ่งค่ะ
อ๋อแล้วครับ
ในห้างนี้แหละค่ะ
เอาละครับสำหรับดวงชะตาคุณอรุณีปีนี้ก็คือชาวราศีกันก็จะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ความคิดความอ่านของคุณอรุณีวิตกกังวลนิดนึง ในเรื่องของ การหมุนเวียนในการเรื่องภาวะการเงินเรื่องธุรกิจเพราะว่าดาวประจำตัวตอนนี้เข้าเรือนมรณะคือจะวิตกในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของการลงทุนนิดนึง แต่อุปสรรคทั้งหมดของคุณอรุณีบอกได้เลยนะครับผ่านไปได้ ไม่มีปัญหาอะไร
ผ่านไปได้ด้วยดี
ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับก็อดทนรอนิดนึงก็น่าจะอยู่ในช่วงของเดือนกรกฎานะครับสำหรับคุณอรุณีก็ น่าจะมีอะไรดีที่เข้ามา ก็เหลือประมาณสักเดือนนี้5เดือนวันที่20กว่าเนี่ยคุณอรุณีก็น่าจะเห็นอะไรบางอย่างแล้วฮะ ครับผม มีอะไรจะถามผมอีกทีไหมครับ
ที่ไปเปิดสาขาใหม่เนี่ย ดีไหม
ครับผม ที่สาขาใหม่ ฝั่งตรงข้ามหรือไงฮะ
ในตึกนี้ค่ะแต่ว่าอีก ที่หนึ่ง
อีกที่หนึ่ง
ค่ะ
ถ้าตามดูพื้นดวงแล้วเนี่ยนะฮะเราไม่พูดถึงหลักฮวงจุ้ยเราพูดถึงตามดวงพื้นดวงเนี่ยเกณฑ์มีเกณฑ์โยกย้ายอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวอย่างปีหน้าเนี่ยเมื่อดาวพฤหัสโคจรทับลัคนาทับราศีเกิดเนี่ยแล้วไปเรียงกับดาวที่ดาวพฤหัสเดิม
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าคุณอรุณีปีหน้าถือว่า ดีแล้วครับ ถึงไม่ย้ายปีหน้าดาวมันสัมพันธ์กันดีดวงคุณก็ดีอยู่แล้ว
อืม
ฮวงจุ้ยนี่เป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะการทำเลที่ตั้งแต่ถ้าเกิดพื้นดวงคุณดี โอกาสที่คุณประสบความสำเร็จในเรื่องงานก็จะดี ครับผม เดี๋ยว
แล้วเดือนกรกฎาปีนี้
ประมา ณก่อนกรกฎาคมประมาณสักเนี่ย20พฤษภาไปแล้วเนี่ยฮะ
ค่ะ
ก็มีเกณฑ์ที่ถือว่าใช้ได้แล้วครับถือว่าดีแล้วครับ
ดีขึ้นแล้วนะคะ
ดีขึ้นแล้วครับแต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งแค่ประมาณสักวันที่มิถุนา ก่อนวันที่15มิถุนาคุณอรุณีจะอึดอัดนิดนึง
ค่ะ
ในเรื่องของภาวะอารมณ์ แต่ทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปทางที่ดี เพราะว่าคุณอรุณีในดวงพื้นดวงนี้แก้ไขปัญหาได้เก่งพอสมควร แต่ในพื้นดวงเนี่ยคุณมักจะโดนเอาเปรียบ
ใจดีไปหน่อย
ครับผม <laughs> ก็ในเรื่องของ ลูกมีลูกแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะสองคน
ลูกก็ถือว่าโอเคนะครับ
ค่ะ
ลูกดี บริวารดีถือว่าใช้ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับผมแต่การเงินการทองก็จะหมดเรื่องลูก
หมดรู้แต่เรื่องลูก
ครับผม ใช่ครับ ก็เรื่องธุรกิจก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผม
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรืองดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณ
มีอะไรจะแนะนำกับแฟนรายการไหมครับ
ก็เนี่ยค่ะ ดูกับอาจารย์หนึ่งแล้วมีความสบายใจขึ้นเยอะ
ครับผม
นะคะก็ เป็นไกด์หรือเป็นแนวทางที่ทำให้เราปฏิบัติตัวได้
อาจารย์หนึ่งขา ไปจากที่ไปดูดวงของอาจารย์ของคุณอรุณีเป็นไงบ้างคะดวงของคุณอรุณี
ดวงสำหรับคุณดวงคุณอรุณีนะครับก็ถือว่าช่วงนี้เป็นการปรับเปลี่ยนโยกย้ายที่อยู่ก็มาที่ทำการออฟฟิศใหม่ก็คือ สำหรับคุณอรุณีก็เขาเปิดร้านขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อยู่ที่ แถวถนนเพชรบุรีตัดใหม่ซึ่งเป็นตึกรู้สึกว่าผม จำชื่อตึกไม่ได้
รู้สึกว่าจะเป็นแถวประตูน้ำไหมคะ
ประตูน้ำครับ
ค่ะ
อยู่ชั้น5หรือไงเนี่ยฮะ ถามฮวงจุ้ยเป็นไงถือว่าโอเคนะครับฮวงจุ้ยดีแต่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรในการที่จะต้องการดำเนินธุรกิจของเขาแต่ถือว่าภาพโดยรวมของคุณอรุณีถือว่าใช้ได้ สำหรับท่านใดที่จะร่วมสนุกแบบคุณอรุณีก็
กดไลค์เพจนะคะจะได้ดูฮวงจุ้ยฟรีค่ะแล้วถ้าเกิดแชร์ของเราก็จะได้ดูดวงฟรีกับท่านอาจารย์หนึ่งนะคะถ้าอยากจะฟังเสียงท่านอาจารย์หนึ่งก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 063-872-2547 นะคะทวนนะคะ 063-872-2547 ค่ะ
หรือเข้าไปที่ Facebook ของผมก็คือ กดไปที่พิมพ์ไปที่ อาจารย์หนึ่งระฆังทอง ก็
ได้เหมือนกัน
สามารถแอดเป็นเพจได้เลยแล้วท่านจะได้ติดตามรายการนี้ก็คือทุกๆครั้งไปแล้วก็ ช่วงต่อไปก็คือการเดินอย่างที่เราบอกว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นรายการสดก็คือสามารถ
ค่ะ
แบบคุยแบบตัวตรงๆตัวต่อตัวได้เลยครับผม
สามารถโทรเข้ามาคุยกันได้เลยหรือว่ายังไงคะ
ได้เลย ไม่ต้องเป็นครับก็คือว่าพอออกรายการเสร็จก็คุยได้เลยครับก็เดี๋ยวผมจะบอกอะไรก่อนใน part ต่อไปว่าในสัปดาห์หน้าว่าเดี๋ยวเราจะทำ รายการสดแล้วก็ให้ท่านผู้ฟังก็ติดตาม รายการเราไปแล้วก็เดี๋ยวเราก็เข้าช่องทางรายการสดได้เลยครับผม
ค่ะ
ในช่วงของวันนี้
ค่ะในช่วงนี้เราก็ ขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ